โอเคนะผมเราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่า เซิร์ฟนี้ดีแค่ไหนนะครับ นี่นะผมเปิดมาก็ เลขสวยนะครับ เจอเหล็กกับถ่านแล้วนะ โอเคนะครับเซิร์ฟเราหาเซิร์ฟมาเหมาะได้ละ ว่ากว่าเราจะหาเซิร์ฟนี้ได้ก็ นานนะ เป็น หมายเลขที่สวยอยู่นะ เดี๋ยวผมจะทำการใครอยากเจอ แผนที่แบบนี้เหมือนกับผมนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ทำการถ่ายภาพไว้นะ ครับผมเราดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ มา ตัดไม้ตัดไม้ เอาไปตัดไม้ ไม้ก่อนนะครับ ไม้แป๊บนึง หาของก่อน โอเคนะครับตัดไม้ได้9แบบนี้ ดูไปเลย โอเคนะ ปึ๊บเดี๋ยวครับเปียกหินไม่ใช่เปียก หินแล้วก็เปียกเหล็ก โอเคนะครับผม ได้เปียกหินแล้วเจอ จะครับโลกเลยก็เล่นมาสบายชีวิตนะ เดี๋ยวเราเข้าคลิปเลยนะครับโอ้ครับ pickaxe กู แต่ไม่รู้ว่าจะเจอเหล็กกับผมหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปอีกมาเผากัน โอเคได้เตาแล้ว อีกสอง ได้ขวาน ได้ดาบ เดี๋ยวพี่ผมตีวัวท้ายก่อนเลย โอ้มันไปไหนแล้วอะแหลกมาก โอ้แหลกสุดๆเลย โทรศัพท์ผมมันเน่ามากเลยนะ อยากให้แบบโทรศัพท์ลื่นๆจริงๆก็อย่าลืมฝาก ไลค์นะครับผม กดไลค์กดติดตามนะครับ ไว้ด้วยนะครับโอเค พูดเยอะเหม็นนะครับ ครับเตานะ โอเคดาบ จากขึ้นกับความหินแล้วนะครับ โอเค ก็ครับเตามาวาง โอเค 3บล็อกไปละ เดี๋ยวไปหาขุดถ่านก่อนนะ ทีนี้จะมีถ่านอยู่ น่าจะถ่านเยอะด้วย นี่เห็นแล้ว โอ้ ถ่านเยอะมากเลยนะ เอาเหล็กคือ อาคาร ที่เยอะ ไม่ถ่านเยอะมาก โอเคนะ เอาเหล็กได้2อันแล้ว เราคราฟ pickaxe แล้ว โอเคมา โอ้ใช่นะเราได้ pickaxe มาสามอันเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยทิ้งนี่แหละ เอาเหลือแล้วไม่เอาเราไปเก็บไว้ แล้วก็ครับโล่นะครับเอาไม้ลืมไป ก็อะไรขุดทีเดียวเลย โอเคได้โล่แล้วฮะ แค่นี้ skeleton ก็ไม่ใช่ปัญหาเรา เราก็ลงถ้ำแบบสบายใจเฉิบเลยล่ะ โอ้ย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  โอเคนะครับ มาขุดหินเลย achievement ขึ้นแล้ว ถ่านเก็บไว้ก่อนนะ ปึ๊บ อ๋อได้ทำสองก้อนนี้ให้กองนี้ ถ่านเต็มเลย ไม่เป็นไรฮะขุดไว้ฮะลงเหมืองก็บอกเลยใช้เยอะแน่นอน เพราะเหมืองมันใหญ่ไงครับตอนนี้ถ้าเหมืองเล็กมันก็ใช้เยอะหน่อย อุ้ยเดี๋ยวเขาไปฆ่าวัวทีหลัง อันนี้ขอขุดก่อน โอเค โอ้ถ่านมา56เลยนะครับโอ้มันถ่านน้อยมาก น้อยก็บ้าแล้วเยอะอยู่นะ เอาจริงเยอะอยู่เยอะอยู่ แล้วมืดอีกแล้วโอ้โหยังซะ ยังขุดถ่านอยู่เลยอ่ะโอ้หมดเวลามืดไวมาก ยังไม่ทันได้ตัดไม้มาเยอะๆเลยอ่ะ นี่ก็ไม่อาหารก็ไม่ค่อยมีด้วย ไม่เป็นไร เมื่อกี้เห็นวัวอยู่ โอ้ยมามืดเลยตอนนี้ โอเคเจอเหล็กยังมีอยู่ ไหนมาขุดเหล็กก่อนละกัน เมื่อกี้เห็นแกะละ ขอฆ่าก่อนเลยนะ เอาอาหารมาก่อน โอเค ที่โคตรสวยตัดไม้ก่อนไม้เราไม่มีนี่ว่าลืมไป โอ้ฝนตกอีกโอ้โหแม่งเอ้ยสวยว่ะ เออซอมบี้เกิดกันนำ อันนี้ต้องรีบตัดแล้วก็รีบขุดรูก่อนนะ โอเคนะรีบขุดรีบเสร็จนะ รีบฝังตัวเองก่อนเลยนะ โอ้เราเพิ่งได้อาหารได้หนึ่งชิ้นเองอะ ครับทอดก่อนเลย โอเคได้ละ เรารีบปักก่อนมันมืด โอ้ ดู มีเนื้อแกะไว้กินแล้วนะครับ โอเคมา เอาเผาแล้วเอาไปด้วย มันมีถ่านเยอะนะเราเอาไม้ไปเผาเป็นถ่านละ ในระหว่างนี้ก็ขุดลงไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ตอนนั้นก็นานอยู่แหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีเวลาขุดอยู่ โอเคนะ ขุดลงไปเผื่อเจออะไรดีๆ ก็ได้ จะขอเอียงแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่แบบ แถวนี้มันหน้าผานั่นเลยนะ แล้วมันน่าจะเป็นบนเขาด้วย แต่ว่าเราจะเจอถ่านเยอะหน่อยก็เถอะ เพราะว่าที่ขุดเหล็กอยู่บนนะ โอเคนะครับ โอเค มาต่อไปครับ แยกเหล็กเลยนะ แยกเหล็กดิ แต่ว่าจะขุดไปยาวๆ แน่นอน มาแล้วนะครับ ไม่คืบหน้าเลย 71 เลย พวกเราเก็บหินไปสร้างบ้านแล้วกันนะครับ เหนื่อยจังเลย ตอนนี้ก็ไปจบคลิปก่อนเลยนะ รู้สึกจะมานานเกินแล้ว เราไม่เจอเลย โอเคนะผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอเคนะครับผม บายครับ บายครับผม ไปละ